Just Love ได้เวลารัก ตอนที่สี่ หลายสัปดาห์ต่อมา มหาวิทยาลัย ในที่สุด วันนี้ก็มาถึง วันนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกของเธอ ในตอนนี้ เธออยู่ที่หน้าคณะ พร้อมกับครอบครัวของเธอ และครอบครัวของพี่เวีย ที่วันนี้พร้อมใจกันมาส่งเธอเข้าเรียนเป็นวันแรก ก่อนที่ทั้งสองครอบครัวจะพากันไปฮันนีมูนรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ที่ทางฝั่งยุโรปกันสองเดือนเต็ม ไม่ใช่แต่เธอเท่านั้นนะ ที่มีครอบครัวมาส่งเข้าเรียนเป็นวันแรก รอบๆตัวของเธอ ถ้ามองไปรอบๆ ก็จะเห็นเหล่านิสิตใหม่เกือบทุกคน ต่างก็มีพ่อแม่พี่น้องมาส่งกันโดยพร้อมหน้าพร้อมตา ตั้งใจเรียนนะลูก คุณแม่ระดาโอบกอดเธอด้วยแขนข้างหนึ่งที่ไหล่ พร้อมกับบอกกับเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ตะเวีย ดูแลน้องด้วยนะ เธอหันไปมองป้าไหมที่หันไปพูดกับพี่เวียที่ยืนอยู่ข้างๆเธอ มา ให้ป้ากอดทีมา แซลมอนมองป้าไหมที่ยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน พร้อมกับกางแขนทั้งสองข้างออก เพื่อรอให้เธอเดินเข้าไปหา เธอไม่รอช้าที่จะผละจากอ้อมกอดมารดาโผเข้ากอดป้าไหม ไม่ใช่แค่กอดเท่านั้น แต่ป้าไหมยังหอมแก้มของเธออีกด้วย มีปัญหาอะไรก็บอกพี่เวียเขานะลูก ป้ากำชับพี่เขาเอาไว้แล้ว ให้ดูแลหนูเป็นอย่างดี ป้าไหมผละอ้อมกอดออกเพียงเล็กน้อย พร้อมกับเอื้อมมือขึ้นมาจับมือทั้งสองข้างของเธอ เอาไปกุมเอาไว้ตรงหน้าเบาๆ ก่อนจะบอกกับเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ถ้าพี่เวียแกล้งหนู หนูจะโทรไปฟ้องคุณป้าแน่นอนค่ะ แซลมอนที่ยิ้มตอบป้าไหมของเธอด้วยน้ำเสียงใส แต่ไม่วายท้ายประโยค หันไปยักคิ้วข้างหนึ่งอย่างหยอกล้อใส่พี่เวียอย่างน่ารัก ใครจะกล้าไปแกล้งหลานรักของคุณแม่กันล่ะครับ เวียที่เห็นท่าทางแสนน่ารักนั่นของสาวน้อย ก็อดที่จะหมั่นเคี้ยวไม่ได้ จึงยื่นมือออกไปจับที่ศีรษะเล็กของเธอเบาๆ พร้อมกับโยกไปมา ยิ้มและหัวเราะไปด้วยอย่างคนอารมณ์ดี พี่เวีย หัวแซลมอนยุ่งหมดแล้ว แซลมอนโอดครวญขึ้นมาทันที พร้อมกับจับมือพี่เวียออกจากศีรษะของเธอ หน้าเนียนใสจากที่ยิ้มอยู่ก็เปลี่ยนเป็นยูหน้างอลงเล็กน้อยอย่างไม่จริงจังนัก เมื่อเห็นสาวน้อยทำหน้าอย่างนั้น มือหนาที่เพิ่งทำให้ผมของสาวน้อยตรงหน้าต้องยุ่งไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่นั้น จึงทำหน้าที่จัดระเบียบผมนุ่มสวยให้กลับเข้าที่เป็นเหมือนเดิมในทันทีอย่างทนุถนอม จึงทำให้ใบหน้าที่งอนั้นกลับมายิ้มให้เขาอีกเหมือนเดิม <laughs> ผู้ใหญ่ทั้งสี่คนต่างก็มองภาพนั้นที่ทั้งสองหยอกล้อกันพร้อมกับอมยิ้มออกมาด้วยความเอ็นดูอย่างเคย เพราะมันเป็นเรื่องปกติที่พวกท่านเห็นมาตั้งแต่สองคนนี้ยังเป็นเด็กกันอยู่เลย แม่กับพ่อไปก่อนนะลูก เดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทัน แซลมอนหันมามองคุณแม่ระดาของเธอทันที ก่อนที่จะเดินเข้าไปสวมกอด พร้อมกับหอมลงบนแก้มเนียนของมารดาด้วยความรัก รักคุณแม่นะคะ เมื่อบอกรักผู้เป็นมารดาเป็นที่เรียบร้อย แซลมอนจึงผละอ้อมกอดออกมา แล้วโผล่เข้ากอด หอมผู้เป็นบิดาบ้างเหมือนกัน รักคุณพ่อด้วยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีครับคุณอา เมื่อเห็นแซลมอนร่ำลาคุณพ่อคุณแม่ของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวียเองก็กล่าวกับคุณอาระดากับคุณอาก้องบ้างเหมือนกัน พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ลาทั้งสองท่าน ก่อนที่จะหันไปเอ่ยบอกกับแม่ของตนเองบ้าง เดินทางปลอดภัยนะครับแม่ ดูแลแม่ด้วยล่ะครับพ่อ เวียหันมากล่าวกับผู้เป็นบิดา เหมือนเช่นทุกครั้งที่ทั้งคู่จะเดินทางไปไหนไกลบ้านด้วยกัน ไม่ต้องห่วง แม่ของลูกน่ะ เมียพ่อนะ พ่อดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วเขาก็ได้คำตอบจากผู้เป็นพ่อเหมือนกับทุกๆครั้ง เรื่องความรัก เมีย หวงเมีย นี่ต้องยกให้พ่อเขาเลย อ้อ คุณอากล้องอีกคน แล้วนี่ลูกจะไม่เดินไปด้วยกันเหรอ เป็นพ่อของเขาเองที่เอ่ยถามออกมา ผมรอส่งน้องให้เจอเพื่อนก่อนครับ ไม่อยากทิ้งน้องไว้คนเดียว ผู้ใหญ่ทั้งสี่คนต่างก็พยักหน้ารับคำพูดของพี่เวีย ก่อนที่จะต่างก็เดินออกไปเพื่อขึ้นรถไปสนามบินกันต่อเลย แซลมอนและเวียต่างก็มองส่งพวกท่านจนลับสายตา แซลมอนยกโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในมือขึ้นมาดูทันที เมื่อได้ยินเสียงเรียกเข้า โทรเข้า พี่ลูกตาล เมื่อเห็นว่าคนที่โทรเข้ามาคือผู้จัดการส่วนตัวของเธอ และยังเป็นถึงพี่สาวของเต้ย ผู้ซึ่งเป็นเพื่อนรักโทรเข้ามา แซลมอนจึงกดรับสายทันที ก่อนจะกรอกเสียงหวานใสลงไป สวัสดีค่ะพี่ลูกตาล สวัสดีจ้าแซลมอน วันนี้บ่ายสองพี่ไปรับเรากับเต้ยนะ ได้ค่ะ เออ พี่จะบอกว่า หลังจากถ่าย fitting ละครเสร็จ แซลมอนต้องเข้าไปคุยงานที่ช่องกับพี่นะ ช่องอยากให้เราไปคุยด้วยน่ะ พี่ตาลพอจะรู้ไหมคะ ว่าคุยเรื่องอะไร พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ นี่พี่ก็เพิ่งจะวางสายจากทางช่องเลย ทางนั้นเองก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไร บอกแค่ว่าเจอหน้าพร้อมกันแล้วค่อยคุยทีเดียวน่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ เราเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ มีอะไรหรอ เวียรีบถามแซลมอนทันทีที่เห็นเธอวางสายลงจากผู้จัดการส่วนตัว สีหน้าของเธอดูมีความกังวลเล็กน้อย จนใครก็ไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นได้ แต่ยกเว้นกับเขา ที่เขามักจะรู้สึกและสังเกตเห็นเสมอ ในเวลาที่เธอมีเรื่องกังวลใจหรือไม่สบายใจ แค่เพียงนิดเดียว เขาก็รู้สึก พี่ตาลบอกว่าช่องเรียกคุยด่วนนะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกัน ถ่าย fitting เสร็จ พี่ตาลจะพาไปคุยนะคะ เวียพยักหน้ารับรู้ในสิ่งที่แซลมอนบอกมา เสร็จกี่โมง เวียถามออกไปด้วยความกังวลและเป็นห่วง เพราะว่าเขาต้องมารับเธอกลับบ้านด้วยตัวเองทุกครั้ง วันนี้เขารู้ว่าเธอมีงานแค่ถ่าย fitting ละครเรื่องใหม่เท่านั้น ซึ่งมันก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ แต่ถ้ามีคุยกับช่องต่อแบบนี้ เขากลัวว่าจะมารับเธอไม่ทันเอานะสิ เพราะว่าเขาเองก็มีนัดกับลูกค้าเหมือนกัน พี่มีคุยกับลูกค้าตอนห้าโมงเย็น ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกัน เวียเอ่ยบอกกับแซลมอนออกไปด้วยสีหน้าเป็นกังวล แซลมอนไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่พี่เวียไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแซลมอนให้พี่ตาลไปส่งบ้านเองก็ได้ค่ะ เมื่อได้ฟังแซลมอนเอ่ยบอกมาอย่างนั้น เขาก็มีสีหน้าที่ดีขึ้นมาเล็กน้อย ค่อยคลายความห่วงกังวลลงไปได้บ้าง ถ้าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอมาส่ง เขาก็ไม่ต้องห่วงกังวลมาก อืม เอางั้นก็ได้ แต่ถึงแล้วต้องส่งข้อความบอกพี่ด้วยเข้าใจไหม ถึงเขาจะคลายความกังวลลงไปบ้างแล้วที่รู้ว่าใครจะมาส่งเธอ แต่ก็ยังไม่วายจะกำชับให้เธอรายงานให้เขารู้ทุกความเคลื่อนไหวด้วยความเป็นห่วงเสมอ รับทราบค่ะ ไฮชะนี แซลมอนละสายตาจากพี่เวีย หันไปมองตามเสียงที่ได้ยินอยู่ใกล้ๆตัวเธอและพี่เวีย เมื่อเธอหันมาเห็นเจ้าของเสียงเรียก เธอจึงรู้ว่าเป็นเต้ยนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่เวีย พี่เวียยกมือขึ้นรับไหว้เต้ยทันที พร้อมกับยกยิ้มมุมปากเบาๆ เต้ยมาแล้ว งั้นพี่ไปก่อนนะ เมื่อเห็นว่าเพื่อนของเธอมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว เขาจึงเอ่ยปากบอกเธอออกไป ค่ะ พี่เวีย สาวน้อยของเขาส่งยิ้มหวานน่ารักให้เขาอย่างเช่นเคยเหมือนทุกที เป็นรอยยิ้มที่เขาเองชอบมองมันที่สุด ฝากด้วยนะเต้ย เวียละสายตาจากแซลมอน หันมากำชับกับเต้ยเหมือนอย่างเคย ได้เลยค่ะ เต้ยจะดูแลอย่างดี ริ้นไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอมเลยค่ะ เขายิ้มชอบใจออกมาทันที เมื่อได้ยินคำพูดของเต้ยที่มันช่างถูกใจเขาซะเหลือเกิน พี่ไปละ พี่เวียหันมายิ้มให้กับเธอ และพอพูดกับเธอเสร็จ ก็หันหลังเดินออกไปทันที แซลมอนมองตามหลังของพี่เวียอย่างไม่ละสายตา เธออยากมองจนกว่าพี่เวียจะเดินไปพ้นจากรัศมีสายตาของเธอ ถ้าเป็นไปได้ เธออยากจะเดินไปส่งถึงรถเลยซะด้วยซ้ำ เอ้า มอง มองเข้าไป ไม่ตามพี่เขาไปเลยล่ะ แซลมอนหันกลับมามองเต้ย เมื่อพี่เวียเดินพ้นจากสายตาของเธอไปแล้ว จึงได้เห็นสายตาล้อเลียนของเพื่อน จึงเกิดความรู้สึกเขินอายขึ้นมา เออ แล้วนี่เห็นชูก้ายังอ่ะ แซลมอนที่ทนสายตาของเต้ยที่ยังคงมองเธออย่างล้อเลียนไม่ไหว จึงทำเป็นถามหาเพื่อนอีกคนที่ยังมาไม่ถึง เพื่อเป็นการแก้เขิน ยังเลย แซลมอนสบตากับเต้ยที่มองเธออย่างรู้ทัน แต่เต้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรต่อจากนั้น อะ นั่นไง อยู่นั่น นางเดินมาแล้ว แซลมอนหันไปมองตามที่เต้ยชี้ให้เธอดู จึงมองเห็นชูก้าที่กำลังเหมือนจะเดินมาทางที่เรายืนอยู่ ท่าทางของชูก้าเหมือนกำลังมองหาพวกเราสองคน ชูก้า ชูก้า พวกฉันอยู่นี่ เป็นเสียงเต้ยเองที่ตะโกน เรียก โบกไม้โบกมือออกไป และดูเหมือนว่าชูก้าจะเห็นพวกเราแล้ว และกำลังเดินมาทางนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียกซะเสียงดังเชียวแก เอ้า ก็กลัวแกจะไม่ได้ยินนี่นา ไปกันเถอะ เรารีบไปเข้าห้องประชุมกันเถอะ เดี๋ยวสาย ดูสิ คนต่อแถวขึ้นลิฟต์กันเต็มเลย แซลมอนเอ่ยบอกออกไปเมื่อเห็นว่าเพื่อนมากันครบแล้ว นั่นสิ ไปกันเถอะ พอชูก้าพูดเสร็จ ก็จับมือ เธอและเต้ย เดินมาต่อแถวเพื่อรอที่จะขึ้นลิฟต์ทันที ด้วยวันนี้เป็นวันเปิดการเรียนการสอนเป็นวันแรก และยังเป็นวันปฐมนิเทศของนิสิตชั้นปีที่หนึ่ง คณะศิลปกรรมศาสตร์อีกด้วย ทุกคนต่างก็รอที่จะเข้าลิฟต์เพื่อขึ้นไปยังชั้นหอประชุมที่อยู่บนชั้นสิบสี่กันอย่างล้นหลาม ไหนจะเหล่ารุ่นพี่ที่ลงเรียนเช้าอีก ทำให้กว่าแซลมอน ชูก้า และเตยจะได้เข้าไปในลิฟต์ที่มีให้บริการอยู่แค่เพียงสองตัวเท่านั้น ก็รอบที่ห้าของลิฟต์ที่บรรจุเหล่านิสิตไว้จนเต็มทุกรอบ เมื่อถึงรอบของเธอและเพื่อนทั้งสอง ก็เดินเข้าไปด้านในสุด โชคดีที่เข้ามารอบนี้มีแต่นิสิตผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย เธอและชูก้าจึงไม่ต้องโดนผู้ชายแตะเนื้อต้องตัวโดยไม่จำเป็น เมื่อลิฟต์ขึ้นสู่ชั้นที่ต้องการ ทุกคนก็ก้าวเดินออกไป เธอมองเห็นคนต่อแถวเพื่อทำการลงทะเบียนกับรุ่นพี่แต่ละสาขา เธอรู้เลยว่าพวกรุ่นพี่คงจะให้นั่งตามสาขาวิชาแน่เลย เธอก็เลยหันไปหาเต้ยกับชูก้า เราคงต้องนั่งแยกกันนะเต้ย แซลมอนหันหน้ามาพูดกับเต้ย หลังจากที่เดินออกมาจากลิฟต์เป็นที่เรียบร้อย เธอสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนที่ลิฟต์เปิดออก และพวกเราสามคนเดินออกมา จนถึงตอนนี้ เหมือนว่าเต้ยกำลังสอดส่ายสายตา เหมือนกำลังมองหาใครสักคนอยู่ นั่นน่ะสิ พวกเราอ่ะไม่เท่าไหร่ ว่าเราสองคนสาขานาฏศิลป์ยังพอนั่งใกล้กันอยู่ เป็นชูก้าที่พูดออกมาบ้างหลังจากที่เธอพูดจบ แต่แกอะการแสดงคนเดียวเลย ทำไงดี ฉันเห็นอีตาพี่เอสอะไรนั่น อยู่ตรงโต๊ะ ลงทะเบียนด้วยอะแก เมื่อสิ้นประโยคนี้ของชูก้าลง ก็ดูเหมือนจะเรียกความสนใจจากเต้ยได้เป็นอย่างดี จากที่เต้ยดูเหมือนกำลังมองหาใครอยู่ตลอดเวลานั้น ก็ทำเอาทั้งเต้ย ชูก้าและตัวเธอเองนั้นพร้อมใจกันหันไปยังทิศทางของจุดที่เป็นที่ตั้งของโต๊ะลงทะเบียนสำหรับเด็กการแสดงทันที จึงได้เห็นว่า พี เอส นั่นก็มองมายังที่พวกเราสามคนอยู่เหมือนกัน ดูเหมือนว่าเขาจะมองมาทางพวกเราด้วยนะ เป็นชูก้าอีกนั่นแหละที่พูดออกมาหลังจากที่พวกเราทั้งสามคนดึงสายตากลับมาจาก พี เอส แล้ว และดูเหมือนว่าเต้ยกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกับพวกเรา แต่ก็ต้องหยุดชะงักไปเมื่อได้ยินเสียงบางอย่าง เต้ย เต้ย ทั้งสามคนจึงพร้อมใจกันหันไปมองยันทิศทางที่มาของเสียง ก็เห็นว่าเป็นแดนพระเอกชื่อดังที่เล่นซีรีส์คู่กับแซลมอนจนโด่งดังในเรื่องที่แล้วนั่นเอง ซึ่งแดนยืนอยู่ไม่ไกลจากที่เราสามคนยืนอยู่เท่าไหร่นัก และกำลังเดินมาทางนี้ ไปอยู่ไหนมา มองหาตั้งนาน เต้ยเอ่ยออกมาทันทีที่เห็นแดนเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้า น้ำเสียงติดออกจะไม่พอใจเล็กน้อยอย่างไม่จริงจังเท่าไหร่นัก เราส่งข้อความไปบอกเต้ยแล้วไง ว่าจะขึ้นมารอข้างบน ทั้งแซลมอนและชูก้าต่างก็มองทั้งสองคนพูดคุยกัน ที่ดูเหมือนจะสนิทสนมกันพอสมควรอย่างไม่เข้าใจเท่าไหร่นัก ต่างก็หันมาสบตากันราวกับจะถามอีกฝ่ายว่า เต้ยไปรู้จักสนิทสนมกับแดนตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไร้ประโยชน์ เพราะทั้งเธอและชูก้าต่างก็ส่ายหน้าให้แก่กันและกันอย่างไม่รู้จริงๆ ก็รู้ แต่นึกว่าจะรออยู่แถวหน้าลิฟต์ไง นี่เดินออกมาแล้วมองไม่เห็น ก็นึกว่ายังไม่มา เธอสังเกตเห็นสีหน้าของเต้ย ที่ติดจะงอลงเล็กน้อย คล้ายกับจะงอนฝ่ายตรงข้าม ขอโทษนะ คราวหน้าจะถ่ายรูปส่ง location ให้ดูด้วย โอเคไหม เมื่อสิ้นคำพูดของแดน ก็ดูเหมือนเต้ยจะมีสีหน้าที่ดีขึ้น สวัสดีแซลมอน เป็นไง สบายดีไหม เธอมองแดนที่หันมาทักทายเธอ พร้อมกับส่งยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน สบายดีจ้าแดน เธอเองทำเพียงส่งยิ้มบางๆ พร้อมกับทักทายแดนกลับเช่นกัน สวัสดี ชูก้า ชูก้า มองแดนที่หันมาทักทายเธออย่างไม่เข้าใจปนสงสัย ว่าทำไมแดนถึงรู้จักชื่อของเธอ ทั้งที่เธอมั่นใจ ว่าเธอไม่เคยเจอแดนมาก่อนแน่นอน สวัสดี ชูก้าเองก็ทักทายแดนกลับไปอย่างเป็นมารยาทเช่นกัน นี่แดน รู้จักชื่อเราด้วยหรอ ชูก้าไม่เก็บความสงสัยเอาไว้กับตัว จึงเอ่ยถามแดนออกไปทันทีที่ทักทายเสร็จ เต้ยเคยบอกเราน่ะ ว่ามีเพื่อนสนิทอยู่สองคน ชื่อ ชูก้ากับแซลมอน แดนส่งยิ้มจริงใจมาให้ชูก้า ก่อนจะตอบออกมาให้อีกฝ่ายได้หายสงสัย กับแซลมอน เราเคยเจอกันแล้วที่กองถ่าย แดนหันมามองแซลมอนในประโยคนี้ ก่อนที่จะหันกลับไปอธิบายให้ชูก้าฟังต่อ แล้วพอเรามาเจอเธอยืนอยู่ด้วยกัน เราเดาว่าเธอน่าจะคือชูก้า เพื่อนอีกคนของเต้ยน่ะ อ๋อ เมื่อแดนพูดจบ ชูก้าถึงกับพยักหน้าและส่งเสียงออกมาทันที อย่างเข้าใจในสิ่งที่แดนพูด ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะ แดนส่งยิ้มจริงใจให้ชูก้า พร้อมกับยื่นมือขวาออกไปตรงหน้าของเธอ อืม ยินดีที่ได้รู้จัก ชูก้าเองก็ส่งยิ้มจริงใจกลับไปให้ พร้อมกับยื่นมือขวาออกไปสัมผัสกับแดนเช่นกัน เต้ย นี่แกไปรู้จักกับแดนตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แซลมอนที่ยังคงมีความสงสัยว่าทั้งคู่ไปรู้จักสนิทสนมกันตอนไหน ทำไมเธอถึงไม่รู้เรื่อง จึงเอ่ยถามออกไป ก็ ไม่นานเท่าไหร่หรอก สักพักแล้วแหละ แล้วไปรู้จักกันที่ไหน ไม่เห็นเคยบอกกันบ้างเลย ก็ เจอที่งานอีเวนท์ที่ฉันไปกับแกแทนพี่ตาลไง แล้วบังเอิญได้คุยกันอะ ทำไมเธอรู้สึกว่ามันแปลกๆ ถ้าเต้ยรู้จักกับแดนตั้งแต่งานอีเวนท์ที่ว่านั้น มันก็ผ่านมาได้สามเดือนแล้วนะ ด้วยนิสัยของเต้ยคงต้องเล่าให้เธอและชูก้าฟังบ้างแล้วแหละ ไม่น่าจะเก็บเงียบนานอย่างนี้ เธอหันไปสบตากับชูก้าอย่างรู้กัน ว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ เออ นี่จะบอกว่า แดนอะ เขาเรียนคณะเดียวกันกับเรานะ แล้วที่สำคัญ สาขาเดียวกันกับแกด้วยนะ แซลมอน เธอมองสบตาเต้ยที่พยายามเปลี่ยนเรื่องและหลบสายตาของเธออย่างรู้ทัน เธอยอมปล่อยไปก่อนก็ได้ จริงเหรอ ทำไมเราถึงไม่เห็นเธอในวันรายงานตัว แซลมอนจึงหันมาถามแดนแทนในข้อที่เธอสงสัย แถมถ่ายซีรีส์ด้วยกัน แดนก็ไม่เห็นบอกเธอสักคำว่าสอบติดที่เดียวกัน เธอคงมารายงานตัวเป็นคนแรกๆมั้ง เลยไม่เห็นเรา เรามารายงานตัวช้าน่ะ เกือบไม่ทัน เป็นคนเกือบสุดท้ายได้มั้ง อืม ก็คงเป็นอย่างที่แดนว่านั่นแหละ เธอมาถึงคนแรกๆจริงๆนี่ รายงานตัวเสร็จปุ๊บ ก็รีบกลับปั๊บ เค รู้เรื่องกันแล้วนะ ทีนี้เราก็จะได้ตัดปัญหาเรื่องที่ไม่มีคนอยู่เป็นเพื่อนแซลมอนตอนเรียนวิชาสาขาไปได้ ฉันเล่าเรื่องของพี่เอสให้แดนฟังแล้ว แดนจะช่วยดูแลแกแทนพวกฉันตอนที่แกต้องเรียนหรือมีกิจกรรมกับพวกสาขาน่ะ เธอพยักหน้ารับรู้สิ่งที่เต้ยบอก เฮ้ย เธอรู้สึกโล่งใจขึ้นตั้งเยอะ อย่างน้อยก็มีเพื่อนเรียนอยู่สาขาเดียวกัน ถ้าเต้ยยอมให้แดนมาอยู่ใกล้เธอแบบนี้ ก็แปลว่าแดนก็ต้องไว้ใจได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวแหละ เพราะปกติเต้ยเคร่งครัดทำตามคำสั่งพี่เวียวจะตายไป ไม่เคยปล่อยให้ผู้ชายคนไหนเข้าใกล้เธอหรือเข้ามาเป็นเพื่อนกับเธอหรอก ไม่ต้องเป็นห่วงนะแซลมอน เราจะดูแลเธอเอง เธอเป็นเพื่อนสนิทเต้ย ก็เหมือนเป็นเพื่อนสนิทเราด้วย ชูก้าเองก็เหมือนกัน ถ้ามีปัญหาอะไร บอกเราได้นะ เรายินดีช่วยเสมอ ขอบคุณนะแดน เธอส่งยิ้มอย่างจริงใจไปให้ เธอรู้สึกได้ถึงความจริงใจจากน้ำเสียงและแววตาของแดนที่ส่งมาให้เธอ เป็นความรู้สึกแบบเพื่อนกันจริงๆ ไม่มีแววตาแบบอื่นแฝงเลยสักนิด เราก็ขอบคุณเหมือนกัน ชูก้าเองก็รู้สึกแบบเดียวกันกับที่แซลมอนรู้สึก ฉันว่าพวกเรารีบไปเข้าแถวลงทะเบียนกันดีกว่านะ เป็นชูก้าที่เอ่ยออกมา อ่ะ ไป ไปกันเถอะ แดน ดูแลแซลมอนให้ดีๆด้วยนะ เข้าใจไหม แล้วเจอกันหลังปฐมนิเทศนะ รับทราบแล้วครับคุณแม่ ทั้งเธอและชูก้าถึงกับหัวเราะออกมาเบาๆ เมื่อเห็นเต้ยส่งวงค้อนเล็กให้แดนทันทีที่แดนเอ่ยแซว ในความเจ้ากี้เจ้าการของเต้ย โดยการเรียกเต้ยว่าคุณแม่ ก่อนที่จะต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปลงทะเบียนที่โต๊ะสาขาของตนเอง เต้ยไปกับชูก้า ส่วนเธอก็เดินมากับแดน ดูเหมือนแดนกับเต้ยจะสนิทสนมกันน่าดูเลยเนอะ แซลมอนเอ่ยถามในขณะที่ทั้งคู่กำลังต่อแถวรอลงทะเบียนอยู่ โดยแซลมอนยืนอยู่ข้างหน้าแดน อืม ก็สนิทนะ เพราะเต้ยเป็นคนน่ารัก คุยสนุก แล้วก็จริงใจมากๆเลย แถมยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเราในทุกๆเรื่อง เวลาที่เราคุยด้วย เรารู้สึกสบายใจน่ะ แซลมอนได้ฟังที่แดนพูดถึงเต้ย ก็รู้สึกได้เลยว่า ทั้งคู่คงมีความสนิทสนมกันพอสมควรเลยทีเดียวแหละ และเธอรู้สึกว่าความสนิทสนมที่ทั้งคู่มีให้กัน น่าจะค่อนข้างพิเศษพอสมควรเลยด้วย ดูได้จากน้ำเสียงและแววตาของแดน ที่ในเวลาพูดถึงเต้ย มันจะเปล่งประกายระยิบระยับแปลกๆ ไหนจะท่าทีของเพื่อนเธออีก เห็นทีว่าเธอคงต้องนั่งจับเข่าคุยกันกับเต้ยอย่างจริงจังแล้วแหละ ว่าจะใช่อย่างที่เธอคิดหรือเปล่า